หนูเห็นจริงไหม
เห็นจริง
หนูไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะ
ที่นรก
เฮ้ยนรกไปที่ไหนลุงยังไม่ได้บอกให้ไปเลยอะ
อ้าวมันไปเองอ่ะ
ไปเองเลยตกลงนรกมีจริงไหม
นี่
นะ
นา พญานาคมันพาไปอ่ะ
นะนรกก็มีจริงหนูอยากไปนรกมันก็พาไปเลยเห็นไหมล่ะนรกมีจริงไหม
มี
น่ากลัวไหม
เรียกว่าได้ตกนรกด้วยนะพอพญานาคพาไปอ่ะ
นะ นี่ชื่ออะไร
วุ้นเส้น
ฮะ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นนะรู้จักลุงไหม รู้จักนะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
สวรรค์
ไปเที่ยวสวรรค์นะแล้วนี่หนูอะ
ปีว่า
วีว่าแม่หนูเป็นเพื่อนลุงใช่ไหม ใช่ปะ ถูกไหม ใช่ไหมแล้ววีว่าอยากไปไหน
ถูก สวรรค์
อยากไปไหม
อย่าไป
วีว่าอายุกี่ขวบแล้ว
5 ขวบ
5 ขวบนะ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลุงจะสอนวีว่าก่อนพอวีว่าแต่วุ้นเส้นทำได้แล้วใช่ไหม วุ้นเส้นเห็นองค์พระแล้วนะเดี๋ยวลุงจะสอนให้วีว่าเห็นองค์พระก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวสวรรค์กับวุ้นเส้นนะ โอเคเดี๋ยวลุงสอนแป๊บนึงนะ วีว่าตั้งใจ ครับเลยนะ ฮะวีว่าเห็นพระพุทธเจ้ายัง พูดดังๆแล้วผู้เจ้าหันหน้าทางเดียวกับหนูไหม
เห็นแล้ว
แล้วผู้เจ้าตอนนี้สว่างเท่าดวงที่เที่ยงวันกี่ดวง กี่ดวง
ตอนที่หนูนั่งสมาธิที่บ้านหนูเห็น100 ดวง
เนี่ยผู้เจ้าสว่างเท่าดวงที่เที่ยงวัน100 ดวงเลยแล้วองค์ใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ใหญ่
ใหญ่มากไหม อ่ะวีว่าตั้งใจหน่อยวีว่าเห็นผู้เจ้าสว่างเท่าดวงที่เที่ยงวันกี่ดวง
หลายดวงเหมือนพี่วุ้นเส้นเลย
แน่แล้วผู้เจ้าใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ใหญ่ใหญ่เท่าภูเขา
ตอนนี้ แน่เห็นผู้เจ้าชัดไหม
ชัด
แน่เอาเดี๋ยวหนูทำไปนะให้ผู้เจ้าใหญ่กว่าภูเขานะเดี๋ยวให้วุ้นเส้นทำสมาธิต่อเลยอ่ะวุ้นเส้นจะไปไหม วุ้นเส้นหลับตาทำสมาธิเลย นะ เดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 10วุ้นเส้นทำให้ ผู้เจ้าใหญ่กว่าภูเขานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วุ้นเส้นเห็นพระพุทธเจ้ายัง พระเจ้าสว่างเท่าดวงที่เที่ยงวันกี่ดวง
200 ดวง
เนี่ยพระเจ้าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ เหมือน
ใหญ่ไหมพระเจ้า
ใหญ่
แล้วพระเจ้าใหญ่กว่าโลกหรือเล็กกว่าโลก
ใหญ่กว่าโลก
เห็นพระเจ้าชัดไหมพระเจ้าสีอะไร
สีทอง
สีทองเนี่ยเห็นชัดด้วยหนูมีความสุขแล้วใช่ไหมวีว่ากราบพระเจ้านะวีว่าขอพรนะหนึ่งข้อหนูขอหลับตา หลับตาหนูขอให้เป็นเด็กเก่งและดีนะวีว่ากราบพระเจ้าก่อน กราบพระเจ้าโอเค วีว่ากราบเอาวีว่าเงยหน้าขึ้น ตั้งใจหน่อยวีว่าอยากไปเที่ยวสวรรค์ไหม หลับตา หลับตาดูเอาวุ้นเส้นวุ้นเส้นอยากไปเที่ยวสวรรค์นะ วุ้นเส้นกราบพุทธเจ้านะขอเรียกเทวดามาหาเราหน่อยเทวดานางฟ้าก็ได้ บีบ้าไปไหม หลับตาดิ บีบ้าเห็นพุทธเจ้าไหมพุทธเจ้ากราบพุทธเจ้าขอให้เรียกเทวดานางฟ้าที่ดูแลหนูมาหาหน่อยนะเดี๋ยวจะให้เทวดานางฟ้าพาหนูสองคนไปเที่ยวสวรรค์ บีบ้าดูไปนะลุงถามวุ้นเส้น วุ้นเส้นมีเทวดานางฟ้ามาหายัง พูดมาแล้ว ตกลงเป็นเทวดาหรือนางฟ้า
เทวดา
เทวดามากี่คนอ่ะ
สาม
3 คนเทวดาเขาแต่งชุดสีอะไร
สี เขียว
ฮะ
กับสีฟ้า
สีเขียวกับสีฟ้าเขาหน้าตาดีไหม หนูเห็นชัดไหม หนูเข้าไปหาเขาหน่อยดิว่าเขาเป็นเทวดาที่ดูพวกพี่เป็นเทวดาที่ดูแลหนูอยู่ใช่ไหม เป็นไงตั้งใจ บีว่าดูไปนะเดี๋ยวตั้งใจดู เนี่ยเขากำลังไปแล้วเร็วตั้งใจดู ตกลงใช่ไหม เขาดูแลหนูอยู่ใช่ไหม ใช่ปะ วุ้นเส้นถามเขายัง
แล้ว
แล้วตกลงเขาใช่เทวดาที่ดูแลหนูไหม ดูแลหนูใช่ไหมเขา3 คนเลยใช่ไหมเขาหน้าตาดีไหม หนูเห็นชัดใช่ปะ หนูขอผู้เจ้าบุญให้เขาหน่อย เอาบุญให้เขายัง ให้เขาสว่างสว่างนะ เขาสว่างยัง
สว่าง
มีว่าไอ้วุ้นเส้นเงยหน้าหน่อย สว่างแล้วใช่ไหมบีวุ้นเส้นถามเขาได้ว่าพี่พาหนูไปเที่ยวสวรรค์ได้ไหม
ไม่
ได้
ไม่ใช่และหนูมองเห็นสวรรค์
ฮะ
แล้วก็เทวดา
แต่หนูให้เขาพาไปดีกว่าเขาในเมื่อเขาดูแลหนูอยู่ใช่ไหมเขาคอยช่วยเหลือหนูหนูให้เขาพาไปคนเราต้องมีไกด์ไงไกด์พาเที่ยวใช่ไหมเขาพาไปยัง
พาไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
หนูจับมือเขาได้ปะ
ใช่แล้ว
ได้แล้วก็พาเดินไปหรือเหาะไป ฮะ เขาพาเดินไปหรือเหาะไป
เดินไป
เดินไปถึงยังอ่ะสวรรค์อ่ะ
ถึงแล้ว
หนูเห็นอะไรบ้างอ่ะพูดมาดิ
มองเห็น
ฮะ
วัง
มีว่าทำไหมจะทำไหมจะไปกับพี่ไหมหลับตาดิจะได้ไปเขา ตั้ง
สวยอ่ะ
ฮะ
สวย
สวยหนูเห็นอะไรอ่ะหนูบอกมาดิ
เห็นวัง
ฮะเห็นวัง
เห็นวัง
สีอะไรอ่ะ
สีทอง
สีทองวังใหญ่ไหม
ใจ
ใหญ่แล้วเห็นอะไรอีกอ่ะ
ใหญ่มากเลย
สวยมากเลยเห็นกำแพงไหม
เห็น
กำแพงทำด้วยอะไร
เพชร
เพชรเลยใช่ไหม แล้วมีเทวดาเขายืนเฝ้ากำแพงไหม ฮะเทวดาเขาเฝ้ากำแพงเขาสีอะไร
มี
<laughs> สอนเด็กไปเที่ยวสวรรค์หน่อย <laughs> ฮะไปดูอ่ะเอา
สีขาว
เห็นพี่เขาแต่งเขาเฝ้าไหม
หนูเห็น แต่หนูเห็นเป็นสีฟ้า
หนูเห็นแล้วสวยใช่ปะ หนู
สวย
ขอให้พี่เขาพาไปได้ป่ะเขาไปดูข้างในหน่อยข้างในเป็นทำด้วยอะไร
หนูเห็น
หนูบรรยายมาดิ ลุงไม่เคยลุงจะได้รู้ว่าสวรรค์เป็นไงบ้างอะ
ทอง
ทองอะไรเป็นทองอะ
เก้าอี้
ฮะ
เก้าอี้
เก้าอี้เขามีเก้าอี้นั่งด้วย มีโต๊ะไหม
มี
แล้วหนูเห็นเทวดานางฟ้ายัง
เห็นแล้ว
เห็นกี่คนอ่ะ
เยอะเลย
เยอะเนี่ย
นับ ไม่นับได้ไหม
แล้ว แน่หนูลองเรียกเทวดานางฟ้ามาองค์หนึ่งดิ องค์สวยๆมาดิ หนูเห็นองค์นี้เขาแต่งชุดสีอะไร
องเรนโบว์ดิ
หนูก็เที่ยวเลยเที่ยวไปเลย นะหนูเห็นนางฟ้ายัง นางฟ้าเขาแต่งชุดสีอะไร
แล้ว สีขาว
สีขาวสวยปะให้เขาเปลี่ยนถ้าเราอยากให้เขาเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเขียวได้ไหม
สวย
บอกพี่เขาเดี๋ยวพี่ช่วยเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเขียวหน่อยเขียวมรกต เขาเปลี่ยนเลยได้ปะ
เปลี่ยนแล้ว
เป็นไงสวยปะ
สวย
เขาต้องถอดเสื้อไหมหรือว่าเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยให้เขาเปลี่ยนชุดเป็นสีทองนี่
เปลี่ยนแล้ว
สวยไหม
สวย
สวยนะหนูเงยหน้าหน่อยแล้วหนูบอกมาที่ว่าเขาแต่งชุดยังไงลุงเขาใส่เสื้อยืดหรือใส่สบายหรือใส่กระโปรงหรือใส่กางเกงเล่าให้ลุงฟังหน่อย
กระโปรงแล้วก็ ชุด
ชุดยังไงอะ
ผ้าถุงไง
มันเหมือน
ฮะ
ผ้าถุง
เป็นผ้าถุงเหรอ
ผ้าถุง
ฮะ
เห็นผ้าถุง
แน่หนูเห็นสวรรค์คนละที่หรือเปล่า หนูไปหากันดิ หนูว่าไปหาเขา
เห็นวิว่าแล้ว
ฮะ
ไม่เห็นวิว่าแล้ว
บีบ้าหลับตาไปหาวุ้นเส้นไปจับมือวุ้นเส้นเที่ยว ไม่จับมือบนสวรรค์ ตกลง เขาใส่เป็นไงบ้างเขาใส่เสื้อยืดหรือเขาใส่สบายหรืออะไรเล่าให้ลุงฟังหน่อย
เสื้อยืด
ฮะ
เสื้อยืด
หนูเห็นสบาย
นะเสื้อยืดเหรอ สบาย สวยไหม
สวยอ่ะ
สวยแล้วเขามีเครื่องประดับไหม
มี
ไปดูให้เขาเอานิ้วมากางให้ดูที่ว่าเขาใส่แหวนกี่นิ้ว เขาใส่แหวนไหม
ใส่
ใส่กันกี่นิ้วอ่ะ
สาม
สามเหรอแหวนเขาสวยไหมแหวนเขาเป็นรูปอะไรอ่ะ
สวย รูป กลมๆ
นางฟ้าเรียกว่าใส่ร้อย
เนี่ย
แหวนเลย
แล้วยังไงแบดูไปเรื่อยๆอ่ะ สวยปะ
สวยอ่ะ
เห็นชัดแล้วให้เขาลำให้ดูท่าหนึ่งดิเดี๋ยวหนูมาลำให้ลุงดูบอกพี่ลำให้หน่อยลำท่าสวยๆบนสวรรค์ให้ดูท่าหนึ่ง
ลำให้หน่อย
เดี๋ยวหนูจะได้มาแสดงให้
พี่ว่าลำเป็นปะเนี่ย
ลำเป็นไหมเนี่ย ให้เขาลำให้สวยๆบอกว่าขอลำที่ถ้าลำที่ไม่มีในเมืองมนุษย์นะแล้วให้หนูลำได้ด้วยนะแล้วหนู
ลำเป็น ลำให้หน่
ลำให้ดูหน่อยเดี๋ยวหนูเอาบุญให้ หนูจะได้มาแสดงให้ลุงดูว่าบนสวรรค์เขาลำกันยังไงลุงก็
เห็นแล้ว
แน่สวยไหม
สวย
แล้ววุ้นเส้นเห็นยัง ฮะจำได้ไหม จำได้ไหมเขาลำยังไงจำให้ได้นะ ขอท่าง่ายๆก็ได้ง่ายๆลำง่ายๆ
จำได้จำได้
เอาสวยหนูเอาบุญให้พี่เขาหน่อย
สวย
นะเอาบุญให้พี่เขาสว่างสว่าง ใช่ปะ ตอนนี้หนูไปขอหนู
ตอนนี้หน
เฮ้ยหนูเราต้องไปกินก่อนบอกบ้านพี่บ้าน
ู เห็นขนมแล้วอ่ะ
ไปหาไปที่โต๊ะอาหารเร็วไปหาที่โต๊ะหลับตา หลับตาไปที่โต๊ะอาหารนะใครเห็นโต๊ะอาหารบ้างยกมือขึ้น เนี่ยโต๊ะอาหารทำด้วยอะไร วุ้นเส้น วุ้นเส้น
หนูเห็น
โต๊ะทำด้วยอะไร
ทำด้วยเทา
ฮะ
ทำด้วยทอง
ทองมีเพชรไหม สวยป่ะโต๊ะใหญ่ไหม
สวย
หนูบอกที่ว่าหนูเห็นอาหารอะไรบ้างเห็นขนมอะไรบ้างเห็นผลไม้อะไรบ้างบอกมาดิ ฮะพวกหนู
ผลไม้ผลไม้
วุ้นเส้นเห็นอะไร
มันไม่ใช่ผลไม้ที่หนูรู้จักอ่ะ
มันเป็นช่วงมันชอบเป็นผลไม้มันจะเป็นผลไม้ลูกผสมมันคล้ายๆเอาผลไม้สองสามอย่างมารวมกันน่ะใช่ปะ ลุงพูดถูกไหม แต่เอาหนูเอาดูหนูดูผลไม้ที่หนูรู้จักแล้วกันนะหนูรู้จักอะไร
หนูเห็นนกอ่ะ
ฮะ
หนูเห็นนกสีฟ้า
แน่
น่ารักอ่ะ
น่ารักด้วยแต่เราจะกินของก่อนนะหนูอยากกินอะไร หนูพูดของหนูขอเขากินสามอย่างนี้หนูกินอะไรบ้าง
ขอกินผลไม้
ผลไม้อะไรล่ะ มันเป็นลูกผสมระหว่างอะไรกับอะไร
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเลยสวยไหม
สวย
กินแล้วอร่อยไหม
อะไร
อร่อยนะใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะหนูขอให้พ่อเอาน้ำผลไม้มาให้กินด้วย น้ำเขาเทมาสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงแล้วกินเป็นไงอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยอร่อยกับเมืองมนุษย์ไหม
มันเหมือนน้ำองุ่นอ่ะ
แน่ หนูเห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นชัด
มีความสุขใช่ปะ ดี เอางั้นให้พี่เขาพาไปเที่ยวสระน้ำหน่อย
โอ้ ไม่ต้องทาแล้วใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
พาไปเราจะไปเล่นสระน้ำ เอาวุ้นเส้นไอ เจชื่ออะไรนะหนูว่า หนูชื่ออะไร
ว่า
วีว่าหลับตาวีว่าไปเที่ยวสระน้ำกับวุ้นเส้นเนี่ยใครเห็นสระน้ำบ้างยกมือขึ้น เอาเนี่ยหนูเห็นอะไรในที่สระน้ำมีวุ้นเส้น
ดอกบัว
ดอกบัว แล้ววีว่าเห็นอะไร
เห็นห่วงยาง
นะห่วงยางหนูให้น้ำพุ่งไปรูปพญานาค10 ตัว ดูซิใครจะเห็นพญานาคบ้าง
หนูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นพญานาคเนี่ย
หนูเห็น12ตัว
พญานาคสีอะไรบ้างอะบอกมาดิ
สีทองสีมรกต สีเขียว
แน่ แน่ แล้วหนูเห็นตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
หนูอยากไปขี่พญานาคตัวไหน
มรกตสีเขียว
แน่เอาไปขี่ได้เอาพวกหนูไปขี่นะแล้วบีบ้าล่ะขี่พญานาคยัง
ยัง
ให้เขาว่าพาว่ายน้ำเลยขี่พาว่ายเขาพาว่ายยัง
หนูเห็นเมืองบาดาลแล้วอ่ะ
เห็นด้วย เห็นชัดไหมเนี่ย
สวยเห็นชัด
ให้หนูคุยกับพญานาคได้ไหม พญานาคเขาจะพาเที่ยวบาดาลเหรอ หรือว่าไง อย่าเพิ่งเราอยู่บนสวรรค์อยู่นี่เราขอเที่ยวสวรรค์ก่อนบอกงี้ให้เขาพาว่ายไปว่ายมา หนู ตัวพญานาคเป็นไงบ้างตัวมันลื่นหรือมันมีเกล็ดไหม
มี
เนี่ยสวยไหม ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
สวย
หนูลงมาดิแล้วหนูคุยกับเขาดิเขารู้จักหนูไหมเขาเคยเห็นหนูไหม
สวยมากเลย เคย
เขาเคยเห็นหนูที่ไหนอะ
หนูเคยเห็นวัด
เคยเห็นที่วัดเหรอ เนี่ยแล้วนี่พญานาคเขาพูดได้ไหมถามที่พี่แต่ละตัวเขาชื่ออะไรกันบ้างสีทองชื่ออะไรหลับตา
สีทองชื่อ
สีทองชื่ออะไรสีมรกตชื่ออะไร
พี่เขาพูดไม่ได้
เขาพูดได้ดิหนูบอกว่า ลุงเขาเคยพูดเขา นั่นแหละเขาพูดได้ขอให้พี่เขาพูดหน่อยชื่อแค่บอกชื่อมา ใช่ปะ ตกลงเขาบอกยัง
ยัง
เนี่ยเขาไม่พูดใช่ไหม หนูอยากให้น้ำพุ่งไปรูปอะไรอีก
เขาเป็นลูกบ้าน
เนี่ยเฮ้ยเขาว่ายได้ด้วยตอนนี้พญานาคเขาว่ายได้ของจริงใช่ไหม
ฮะ
ของจริง
ของจริงใช่ไหม หนู
สวยมากเลย
อยาก เห็นพญาครุฑไหม
Yeah.
ขอให้น้ำพุ่งเป็นรูปพญาครุฑหรือเรียกพญาครุฑมาเลยแต่ห้ามเขามาแกล้งห้ามเขามาแกล้งพญานาคนะรู้ป่ะ
ไม่
หลับตา ใครเห็นพญาครุฑบ้างยกมือขึ้น เนี่ยเห็นทั้งสองคนเลยพญาครุฑตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ฮะ วุ้นเส้นใหญ่ไหม
ใหญ่อ่ะ
แน่ใช่ป่ะ
หนูขอให้เขาพาบิน
พาบินนะพวกหนูไปขี่คอเขาขี่หลังเขาเลยให้เขาพาบิน ใครบินไปกับพญาครุฑบ้างยกมือขึ้น นะเอาเขาจะพาบินไปไหนอะบอกพี่เขาพาไปเที่ยวที่ไหนดี ดูตั้งยา
พี่นาตก
นะ
ที่น้ำตก
ไปป่าหิมพานต์ได้ป่ะ
เย้
ได้ไปดูป่าหิมพานต์
เฮ้ยแบบหิมพานต์สวยอ่ะ
สวยไหม
สวยมากเลย
ป่าหนูเห็นอะไรที่ป่าหิมพานต์บ้างอะพูดมาดิ
เห็น พญานาค
เห็นพญานาคเห็นยักษ์ไหม
เห็น
ยักษ์ตัวใหญ่ไหม
แล้วก็เห็นกินนารีด้วย
กินนารี แล้วตกลงลุงอยากรู้หน่อยพญาครุฑกับยักษ์ใครใหญ่กว่ากันใครตัวใหญ่กว่ากัน
ยักษ์
หนูเห็นพญาครุฑใหญ่กว่า
พญาครุฑใหญ่กว่ายักษ์อีกเหรอโอ้เนี่ยแสดงว่าพญาครุฑเก่งกว่ายักษ์ไหม หนูถามพญาครุฑตัวใหญ่องค์ใหญ่นี้ดิหนูถามที่ว่า
เมื่อไหร่จะ
ไม่แป๊บเดียวหนูถามที่ว่าถ้าสู้ พวกพญาครุฑนี่สู้ยักษ์ได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้
ได้
วุ้นเส้นว่าไงได้ไหม
ได้
โอเคอะให้พี่พญาครุฑพาไปดูเขาบอกมันมีต้นไม้เขาเรียกต้นไม้ที่มันออกลูกเป็นคนน่ะเขาเรียกมักกะลีผลน่ะ
มักกะลีผลเคยดูอ่ะ
มีใครเห็ นมักกะลีผลบ้างยกมือขึ้นอันนี้เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
วุ้นเส้น เห็นเป็นยังไงบ้างวุ้นเส้นนะเล่ามาดิ
สวยอ่ะแต่ไม่รู้สีเอามา
ฮะ เฮ้ย
มักกะลีผล
มัน
เป็นเมียด้วย
เห็น ไม่ใช่หนูเห็นออกลูกเป็นคนยัง แล้วมักกะลีผลเป็นผู้หญิงใช่ไหมออกลูกเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วผู้หญิงเนี่ยเขาแต่งชุดสีอะไรอ่ะหรือว่าเขาใส่เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อ
เห็น ใช่ ไม่ใส่เสื้อแต่เอาใบไม้มา
อ๋อมันมีใบไม้อยู่แต่ว่าสวยไหมถ้าเทียบเป็นคนสวยไหม
สวย สวยมาก
แล้วหนูเห็นเขาบอกว่าใต้โคนต้นจะมีพวกอะไรนะพวกคนมารอเก็บเหรอ
ใช่
มีไหมหนูเห็นพวกมารอเก็บไหม
มี
อ๋อแบบ
เป็นฤาษี
ในเวลาคล้ายๆว่าเวลามันสุกปุ๊บมันจะร่วงลงมาเหรอ
ใช
ร่วงลงมาแล้วเขาจะเก็บไปเหรอเก็บไปแล้วเขาจะไปอยู่กับเขาได้7
่ อือฮึ
วันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตกลงหนูเห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นชัด
มักกะลีตกลงมักกะลีผลมีจริงไหม
เง
เนี่ยเอาไปเดียวเดี๋ยวเที่ยวป่าหิมพานต์ต่อ
ตาแล้ว
สี
หนูอยากไปเที่ยวไหนที่ป่าหิมพานต์อีก
มันมีมันเหมือนสิงโต
เนี่ยสิงโตใช่ไหมแต่มัน
อ่ะ สิงโตมันเป็นสีดำอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกตินราชสีห์ใช่ปะใช่ไหม
ใช
แล้วก็ห่นูดูสิงโตสีแดงมีไหม
มี
มีไหมใครเห็นสิงโตสีแดงบ้างยกมือขึ้นเขาเรียกตินราชสีห์ใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่
สวยไหม แล้วมันตัวใหญ่แค่ไหน
สวย
สวย
อ่ะ
เอ้
เทียบ
ยแล้วก็
ไอ้สิงโตตัวนี้เทียบกับม้าเมืองมนุษย์อ่ะใครใหญ่กว่ากัน
สิงโต
สิงโตใหญ่กว่าม้าอีกเหรอ
ใช่
เอาหนูเห็นตินราชสีห์แล้วใช่ปะ
ใช่
อ๋อแน่ใช่ไหมแล้วหนูอยาก
แม่น้ำมันเป็นสีทองอ่ะ
หนูไปดู แม่น้ำมันสีทองใช่ไหม
ใช่
อากาศดีไหมดูสิ
อยากลืมตาแล้ว
ดี แล้วก็มีภูเขา
อากาศได้ไปเดียว หนูลืมตาไปหนูลืมตาไปโอเคเดี๋ยวให้ไม่เป็นไรให้วุ้นเส้นเที่ยวคนเดียว
เป็นสีเทา
ต่อไหมหนูดูสิว่าบนป่าหิมพานต์เนี่ยบนฟ้าเนี่ยมันสีอะไร
สี
ถ้าเมืองมนุษย์มันจะสีฟ้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดป่าหิมพานต์อ่ะบนฟ้าของป่าหิมพานต์มันสีอะไร
สีเขียวแล้วก็
เป็นสีเขียวเหรอสวยไหม
มรกต
เป็นสีเขียวมรกตเลย สวยไหม
แล้วก็ผสมสีแดง
แน่สวยไหม
สวยมากเลยอ่ะ
ท้องฟ้าเหรอท้องฟ้าเขาเหรอท้องฟ้าเขาสวยใช่ไหม ใช่ปะ
มันมี คนที่เขาเล่นเพลงอยู่อ่ะ
อ๋อไปฟังดิเขาแต่งเพลงเพราะไหมเขาเล่นเพราะไหม
คนที่ เพราะ
เนี่ยให้เขาแต่งเพลงให้หนูฟังเพลงหนึ่งดิ ให้เขาร้องเพลงเป็นภาษาไทยด้วยได้ปะ เดี๋ยว
ภาษาจีนด้วย
ไม่เดี๋ยวหนูลองร้องให้ลุงฟังหน่อยลุงจะดูว่าเขาแต่งเพลงเพราะไหมแล้วให้เขาร้องเป็นภาษาไทยเลย
หนูไม่ได้ยินเพราะว่าอยู่ไกลอ่ะ
อยู่ไกลแต่หนูรู้ว่าเขาเพราะเหรอเขาเป็นพวกอะไรเนี่ยพวกคนทันใช่ไหม
เพราะ ใช่
คนทัน
คนทัน
เนี่ยไอ้ที่นี่สวยไหม
สวยมากเลย
แล้วหนูลองหายใจที่นู่นอากาศดีไหม
หนูเห็น
หนูเอามือลงหนูเอามือลง
ดวงแก้วพญานาคด้วย
อ๋อเนี่ยพญาอ๋อเนี่ยพญานาคมีดวงแก้วสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
แล้วดวงแก้วเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่คอหรืออยู่ที่ปากเขา
ปาก
เขาอมไว้ในปากเหรอ
ไม่แล้วก็ มันลอยไปบนฟ้า
แน่
มันเหมือนให้พระพุทธศาสนา
แน่ตกลงเห็นหลายอย่างเลยมีความสุขยัง่
ใช
ใช่ไหมที่นี่น่าอยู่ไหม
น่าอยู่มากเลย
น่าอยู่แต่ว่าสวรรค์น่ะสวยกว่าใช่ปะสวรรค์ที่นางฟ้าอยู่สวยกว่าใช่ไหมแต่ที่นี่ก็สนุกดีใช่ปะ
ใช่ ใช่ ใช่
ตกลงสนุกไหม
สน
หนูอยากุไปดูอะไรอีกตอนนี้หนูขี่พญาครุฑอยู่ไหมหรือหนูลงมาแล้ว
ก ขี่พญาครุฑอยู
ถาม่พี่พญาครุฑที่ว่าที่พญาครุฑว่าที่ไหนน่า
หนูเห็น ในหนังเขาขี่พญานาคอะ
เนี่ยไม่เป็นไรแต่หนูตอนนี้หนูขี่พญาครุฑแล้วหนูถามพี่พญาครุฑดิว่าจะให้พี่เที่ยวที่ไหนอีกที่หนึ่งเร็ว
พี่พญาครุฑ
ไปที่หนึ่งเร็วที่ไหนที่ไหนน่าเที่ยวบ้างที่เนี่ย หนูเอามือลงหน่อยหนูเอามือลง หนูอย่าบังหน้าโอเค หนูไงหน้าหน่อย ตกลงพญาครุฑบ้างไงที่ไหนที่น่าเที่ยวพญาครุฑว่าได้ไหมที่ไหนที่สวยที่น่าเที่ยวอีก
ภูเขา
ภูเขาไป
ข้างบนอ่ะ
พาไปเลยที่พญาครุฑบินไปได้ไหมภูเขาอ่ะ
เอ้ยหนูเริ่มเห็นแล้วเออสวยอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรอ่ะพูดมาบอกดิสวยอะไรเหรอลุงยังไม่รู้เลยอะไรสวย
ไม่เห็น ไอ้นั่นอ่ะ
อะไรสวย
กากเพชร
ไม่ใช่
เห็นอะไรสวยบนภูเขาเหรอ
หนูเรียกไม่ถูก
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
มันเป็นรูป คนอ่ะ
คน
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
สวยๆ
แล้วเขาเป็นคนหรือเขาเป็นเพชร เขาเป็นแก้วเลย
คน
เขาเป็นคนสวยๆ แล้วหนูเข้าไปคุยกับเขาได้ไหมตัวเขาใหญ่ไหม
สวยๆ เข้าไปคุยได้
ถามว่าพี่สวยแบบนี้พี่ชื่อว่าอะไร
หนูไม่ได้เขาไม่บอก
เขาไม่บอกเขาเป็นนางฟ้าใช่ไหม
ใช่
เขาดูแลแถวนี้เหรอ ฮะ
อือฮึ
หนูเอาบุญให้เขาดิ ว่าเขาอยากได้บุญไหมถามพี่กัน หนูขอผู้เจ้าบุญให้ได้ไหม ได้ แล้วเขาชอบไหมเวลาหนูเอาบุญให้
หนู เวลาหนูมองไปข้างบนชอบเห็นพระพุทธเจ้าตลอดเลยอ่ะ
แน่แล้วพี่เขาเห็นผู้เจ้ามากับหนูไหม
เห็น
แน่แบบนี้เขาชอบไหม
ชอบ
แน่เอาหนูเอาบุญให้เขาแล้วนะบอกว่าให้พี่เขาช่วยดูแลหนูด้วยนะแล้ววันหน้าหนูมาเที่ยวให้พี่เขาพาหนูเที่ยวด้วยนะได้ปะ โอเคนางฟ้าสวยไหม
หนูเห็นมันเหมือน
ฮะ
ที่มันขึ้นน่ะ
ฮะ
ที่มันขึ้นสิงโตแต่มันมีงวงอ่ะ
อ๋อเขาเรียกไอ้นี่โคจสีโคจสีก็คือคล้ายๆช้างผสมราชสีห์อ่ะถูกไหม ใช่ปะแล้วหนูเห็นยัง
เห็นแล้ว
หนูไปขี่หลังมันดิ โคจสีมีจริงไหม
มี
ไอ้ตัวลงโคจสีมันตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะ
โอ้มันสวยอ่ะแล้วมันเป็นสีทอง
ถ้าเทียบกับช้าง แน่โคจสีสีทองแล้วโคจสีกับช้างเมืองมนุษย์อันไหนตัวใหญ่กว่ากัน
ทำไมพี่วุ้นเส้นบอกว่าสีทองแบบนี้
นะไม่เลย นั่นแหละเขาวุ้นเส้นเขากำลังดูอยู่ตกลงช้างไอ้โคจสีตัวนี้ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ถ้าเทียบกับช้างเมืองมนุษย์ใครใหญ่กว่ากัน
มันเล็กกว่าแต่มันก็สวยกว่าช้างเมืองมนุษย์
อ๋อ คชสีห์คือเล็กกว่าช้างเมืองมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
อาจจะตัวเท่าม้าป่ะตัวเท่าม้าไหม
ไม่นะ
ตัวใหญ่กว่าม้าหรือเล็กกว่าม้า
เล็กกว่าม้าแต่ตัวใหญ่นิดนึง
ตัวใหญ่แต่หนูไปขี่หลังมันได้ไหม
อ้วนเท่าพ่อหนูเลย
แน่แล้วหนูไปขี่หลังคชสีห์ได้ไหม
ได้
แน่มันดุไหม
ไม่ดุ
เอาบุญให้มันด้วยอ่ะให้มันพาเที่ยวหน่อย ใช่ไหม ให้มันพาไปที่ฝูงช้างไหม
แล้วมันอยู่ในน้ำได้ด้วยเหรอ
เนี่ยมันอยู่ในน้ำด้วย เห็นชัดเลย ใช่ปะเฮ้ยที่นู่นมีนางเงือกไหม
มันไม่มี
ดูซิว่าป่าหิมพานต์มีนางเงือกไหม
ขอให้พญาครุฑจำไว้เลย
พญาครุฑพาไปดูหน่อยอะ
มี
เนี่ยหนูลงไปดูได้มันอยู่กันตัวเดียวหรือมันอยู่หลายตัว
หลายตัวเลย
ลองไปดูที่ว่ามันสวยไหม
เห็นเมืองมนุษย์ด้วย
ฮะ
เห็น เมืองมนุษย์กับเมืองนางเงือกด้วย
เนี่ย เมืองมนุษย์ด้วยมีเมืองมนุษย์อยู่เหรอให้เขาพาไปดูที่ว่าเมืองมนุษย์ที่นู่นเป็นมีเมืองมนุษย์เหรอไปดูสิมีไหมมีคนอยู่ไหม
คล้ายๆแต่ สวยกว่าเมืองมนุษย์
อ๋อเขาเป็นพวก
ปกติ
ส่วนใหญ่เขาบอกเป็นพวกต่างศาสนาใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ใช่ชาวพุทธใช่ไหมถามดิ
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่เป็นพวกนับถือพระเจ้าใช่ไหมที่ทำความดีอ่ะ
ใช
ใช่ปะไปดูดิ
่
เขาใช้เมืองอะไรเมืองคริสต์หรือเมืองฮินดูหรือเมืองอิสลามดูดิ
เมืองคริสต์
เมืองคริสต์เหรอแสดงว่าพวกคริสต์ที่ทำความดีตายแล้วไปอยู่ป่าหิมพานต์เหรอ ใช่ปะหนูไปดูดิพวกเขาอยู่สบายกันไหม
สบายมากเลย
แน่ หนูไปบอกเขาดิว่าหนูเป็นคนไทยหนูเป็นคนพุทธขอมาเที่ยวหน่อยได้ป่ะ เป็นไงพวกเขาดีใจไหมที่หนูมาเที่ยว
ดีใจ
หนูเอาบุญให้เขาด้วยให้เขาพาเที่ยวหน่อย
ขอให้บุญทุกคนเลยได้ไหม
เฮ้ยหนูรู้จัก หนูถามเขาดิว่าเมืองนี้มีพระเยซูอยู่เมืองนี้ไหม
ไม่มีนะ
หนูไปถามเขาดิหนูอย่า ตอบเองถามพี่เขาที่อยู่ในเมืองนี้ว่า พระเยซูอยู่เมืองนี้ไหม
ไม่มี
ตั้งใจหน่อยเรียกหัวหน้าเข้ามาหน่อยหัวหน้าใหญ่เข้ามา ว่าพระเยซูอยู่
เอ้ยคนสวยอ่ะ
ฮะ โอเค โอเคแป๊บเดียวหนูเห็นจริงไหมเนี่ย
เห็นจริง
มีความสุขไหม สนุกไหม
สนุก
สนุกมากไหม สนุกขอบคุณลุงยัง
อืม
ไหนพี่มาเรียกให้ไปกินข้าวใช่ไหม สาธุ